มุกต้นฉบับจากช่อง The Anime Brain ใครชอบก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe ก็ได้นะครับ โจทาโร่ แกคือลายต่อไป เดี๋ยว แกจะลองดีกับฉันอย่างงั้นเหรอเมียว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 
เหมียว
ฮะ
แมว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 อ๋อฉันเข้าใจแล้วแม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 ว
คุยกับแมวเหรอ พูดภาษาเชี่ยไม่รู้เรื่องอะไร เฮ้อไปเลย
ปู่ฮะเราบินขึ้นมาสูงขนาดไหนแล้วฮะ
เราบินสูงถึงขนาดที่ว่าไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตบินขึ้นมาบนนี้ได้อ้าว บอกฉันมาซะ ว่าศัตรูอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนั้นเสียงเป็นไรอ่ะอย่าเจ้าเย่วู้
มองหน้าทำเชี่ยอะไรวะเด็กเป็ด
ว่าไงครับน้องๆจุ๊บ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 
ใจเย็นนะแค่เด็กทารกเองนะเว้ยมึงดูหน้ามันดิหน้าแม่งอ้อนตีชิบหายเลย
ว่าไงครับพี่มีปัญหาอะไรเปล่า
เฮ้ยหิวแสงมากมากไอ้หนูหา ชิบหายแล้วพุนแน่เลยตู แฟรงค์นายดำน้ำมานานแล้วนะนายดำมา19 วันแล้วนะ ไม่รู้เหรอว่าตูม่องแล้ว ชายหนุ่มสุดเท่คนหนึ่งกำลังเดินไปหาชายหนุ่มสุดหล่ออีกคนหนึ่งจากนั้นทั้งสองก็สอดมือเข้าหากันแล้วก็พูดขึ้นมาว่าฉันไม่ใช่เกย์นะ นายเป็นเกย์
พ่อครับผมอยากได้หมา
แบบไหนเหรอ
แบบนี้ครับพ่อ
ชัดกว่านี้ ชัดกว่านี้ ฉันบอกว่าชัดกว่านี้
ผู้ชายไงชัดพอไหม
และถ้าหากพูดถึงแว่นกรองแสงที่คุณภาพชัดเจนที่สุดต้องแว่นออปตัสเลย
พวกคุณรู้สึกเบื่อไหมกับเวลาที่เล่นเกม แล้วก็มีแสงสีฟ้าที่คอยทำลายสายตาเวลาเล่น
เฮ้ยมันจ้าซะเหลือเกินน่ะ
แต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าทุกคนมีออฟตัสเซโลรับไปพ่อหนุ่มน้อย
ฮะ โอ้ ว้าวสุดยอดไปเลยครับผม
ด้วยนวัตกรรมของออฟตัสนั้นทำให้ผู้สนใจ
อาจารย์
ไม่ต้องห่วงถึงแม้จะตกไปแต่แว่นออฟตัสก็ไม่มีทางเป็นอะไรง่ายๆด้วยของแว่นที่สุดพรีเมียม
โอ้ยกรองแสงออปตัสนี่มันสุดยอดไปเลยหากใครสนใจสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook ออปตัสได้เลยนะครับแล้วแจ้งโค้ดว่า NotIsGoD จะรับส่วนลด100 บาท คือฉันรู้สึกดีกับเธอมากเลยนะ หมายถึงฉันชอบเธอน่ะ คือฉันไม่ได้แค่ชอบแต่ฉันโคตรจะรักเธอเลยน่ะ คือฉันอยากสร้างครอบครัวมีลูกกับเธอและปรับเป้ากับเธอ365 วันเลย
ก็แค่ไอ้หื่นคนหนึ่งน่ะ
ขอบใจนะ
พวกเราจะไม่เอาไปบอกใครเด็ดขาด
ใช่
ใครจะว่ายังไงฉันไม่สนนะฉันจะเอาไปทำข่าว
ไม่ไหวแล้วเว้ยทำไมกาชาแม่เกลือขนาดนี้เนี่ย แปลงร่างไปไททันแล้วเต้นแม่งเลย อ๋อเอ๊ะ อ๋อคือแม่ของนิชิวิยะซังและนี่คือความรู้สึกของผู้ชายเมื่อเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิด
ฮะตรงนี้ไม่ใช่ถังขยะนะคะ
ฉันน่ะ
ฉันอะไรฉันวางหนังสือเหรอ
ฉันน่ะชอบเด็กตัวเล็กแบบนี้มากเลยนะ FBI มาแล้วเปิดประตูเดี๋ยวนี้ แกดูอะไรอยู่น่ะฮะ นั่นมัน ภาพฉันนี่หรือว่า <laughs> เป็นภาพที่ดีนี่ ฮะอะไร ฮะเนี่ย จริงๆแล้วฉันไม่เขินเธอหรอก ฉันแค่หน้าแดงเพราะฉันอาจจะเป็นไข้ก็ได้นะหรอแต่ฉันชอบนายนะ ฮึบเอาละ ฉีกเฮ้ยโอ้ รู้สึกเหมือนอะไรมาตรงผ้าห่มอยู่เลยอะจะ
Hey yo what's up การที่จะเป็นอย่างผมได้แล้วก็นะมันต้องทำทั้ง3อย่างนี้กฎข้อที่1จะต้องเลตาก่อนเยอะ อย่างที่2ทำตาตี่ สุดท้ายต้องเก็บเหนียง
รับลูกดอกนี้ไปซับ เย้ยอะโจ โอ้โห อะไรปากก้นฉันเนี่ย
เงียบๆหน่อย
หอยยา
ถ้าจะไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย กินผักซะ ฉันกินผักไม่เป็น ฉันเสิร์ฟแล้วนะ อย่า ฮึบรับไป เสิร์ฟลงจานเลย
และนี่คือเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่ดิฉันเข้าห้องน้ำสาธารณะ อุ๊ยตายไวกีฉันเข้าห้องน้ำผิดเหรอเนี่ย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยอ๋อ แวบๆเมื่อกี้เหมือนฉลามเลย ล่า ฉลาม ไม่นะ
ดีโอ
เจอทาโร่สวัสดี
โย่สวัสดี
สวัสดียามเช้าจ้า
โอ้ชิบหายแล้วเราจะโดนเผา
ช่วยด้วย เสียงอะไรงุ้งงิงจุดไฟแม่งเลย พึบไป
ไม่ว่าไม่จริงทำไมจะไม่เชื่อทำไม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 จะไม่เชื่อเอาตัว ไม่เชื่อไม่เชื่อ
พูดอะไรวะภาษาไม่ต้องเราสื่อกันด้วยจิตวิญญาณอย่าและนั่นคือฉากสำคัญในเรื่องนี้ที่เราบอกรักกัน